สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง YouTube Ford Rose Car นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวพี่รถพามารับชมเจ้าตัว Sport นะคะ 4 ประตูราคาตัวรถอยู่ที่ 994,000 บาทนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์นะคะ 2,000 เทอร์โบ เป็นเทอร์โบเดี่ยวนะ 170 แรงม้านะคะ ตัวนี้ มาพร้อมกับหน้าจอ Android มีมาให้นะคะ เบาะภายในนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ตัวนี้ และก็เดี๋ยวพี่รถจะพามารับชมนะคะว่า รถคันนี้มีติดอุปกรณ์อะไรกันมั่งนะคะ เริ่มจากนะคะ ตัวกระจังหน้าได้เลยนะคะ กระจังหน้าตัวนี้เป็นในส่วนของชิ้นงานเจ้าตัววิกเตอร์นะคะ คุณลูกค้ามาพร้อมกับไฟ mini daylight นะคะ ทั้งหมดนะคะ 3 ดวง ไฟตัวนี้ให้นะคะสตาร์ทรถนะคะสตาร์ทรถปิดรถนะ ไฟติดไฟโชว์พร้อมกับไฟ C-clamp ด้านข้างนะคะ แล้วก็พร้อมกับ ตัวกันชนหน้าเป็นรังผึ้งนะคะ ใหญ่ ๆ เลยระบายความร้อนได้ดีนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ไฮไลท์อีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นในส่วนของชิ้นงานเจ้าตัว Hummer นะคะ คุณลูกค้า ตัวนี้มาพร้อมกับห่วงลากจูงสีแดงสามารถลากจูงได้จริงๆ ใช้งานได้นะคะ 2.5 ตันเลยนะ รุ่นนี้เป็น Hummer รุ่น Atlas กันนะคะ แล้วมาดูงานด้านข้างของเขากันเลยนะคะ ไฮไลท์อีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับโป่งล้อนะคะ เป็นในส่วนของชิ้นงานเจ้าตัววิกเตอร์อีกเช่นกันนะคะ แล้วรถคันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าเป็นสายลุยแน่นอนนะคะ สายวัยรุ่นแต่งซิ่งนะคะ ซึ่งนั่นหมายความว่ายก 2 นิ้วนะคะ ในกรณีที่นะคะคุณลูกค้ายก 2 นิ้วนะคะจำเป็นที่จะต้องใส่ปีกนกปรับองศาลูกหมากกันโคลงนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับ ตัวปีกนกปรับองศาเป็นในส่วนของเจ้าตัวออปชันนั่นเองนะคะทำไมนะคะคุณลูกค้าเราถึงยกโหลดจำเป็นที่จะต้องใส่ปีกนกปรับองศานะคะ เพราะว่าจะรักษาปรับสภาพนะคะ ความสมดุลก็คือฐานล้อทั้ง 4 ล้อนะคะ จะให้อยู่ในระบบ ของเขา นะคะ ก็คือเขาตั้งมาตรฐานมาแล้ว แต่ว่าเรามีการดัดแปลงนะคะ ซึ่งนั่นหมายความว่าเราจำเป็นที่ต้องใส่ปีกนกปรับองศาลูกหมากกันโคลงลูกหมากกันโคลงนะคะ จะช่วยในการกันกระแทกนะคะ คุณลูกค้ากันกระแทกช่วงล่างนะ ตัวปีกนกนี่ก็ไม่กินยางนะคะ รักษา ทั้งฐานล้อ4ล้อของเรานะคะ มาพร้อมกับซีรีส์ยางนะคะ ตัวนี้เป็นยางโตโย Open Country นะคะ RT นะ ตัวนี้ซีรีส์ยางใหญ่ๆเลยนะ ยางอยู่ที่ 305/55 R20 นะคะ พร้อมกับล้อแม็กเก๋ๆหล่อๆคันนี้เป็นงานของ A Vampire นั่นเองนะคะ คุณลูกค้า หล่อๆกันนะคะ สายลุยสายซิ่งนะคะ และด้านข้างของเขานะคะก็เป็นตัวนะคะ ชิ้นงานตัวนี้และเรียกว่ากาบข้างฝากระโปรงรถนะคะ ก็เป็นในส่วนของ Victor เหมือนกันนะคะ ตัวนี้เป็น body kit นะคะ ตัวนี้แล้วก็ บันไดข้างของเขานะคะ เป็นในส่วนของเจ้าตัว Hamer นะคะ ตัวนี้มาแบบหล่อๆเก๋ๆนะคะ เหยียบได้ใช้งานได้ขึ้นได้นะคะ คุณลูกค้านี่นะ ใช้งานได้นะคะ นี่เลย เดี๋ยวเรามาดูภายในของเจ้าตัวนี้กันนะคะ ภายในตัวนี้นะมีหน้าจอนะคะมาให้นะ มีปุ่มฟังก์ชันที่พวงมาลัยมาให้ด้วย เบาะนะคะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ภายในแต่ว่าก็ยังคงคอนเซปต์นะ เป็นเกียร์ออโต้6 สปีดนะคะ คุณลูกค้าแต่ตัวนี้นะคะ ระบบปรับเบาะยังเป็นอัตโนมืออยู่นะคะ ตัวนี้นะยังเป็นอัตโนมืออยู่นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูงานนะคะ ด้านหลังของเขากันเลยนะคะ ตัวนี้มาพร้อมนะคะ จริงๆแล้วตัวราวหลังคานะคะ รุ่นสปอร์ตนะ จะไม่มีมาติดมากับตัวรถนะคะ คุณลูกค้าแต่ว่านะคะ เราคุณลูกค้าสามารถสั่งเพิ่มหรือใส่เพิ่มได้นะคะ ตัวนี้ไม่ได้เจาะนะคะ คุณลูกค้าไม่ได้เจาะอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นนะ แต่เราแค่ติดเพิ่มเฉยๆนะคะ ถ้าคุณลูกค้าไม่ชอบสามารถนะคะถอดออกได้เลยนะคะ ถอดออกได้แล้วก็มาพร้อมกับเจ้า roll bar ด้านหลังนะคะ ตัวนี้เป็นงานของ Hamer เช่นกันนะคะ มาพร้อมกับไฟนะคะ ไฟตัวนี้นะคะ mini daylight น่ะ ตัวนี้นะคะบอกได้เลยใช้งานได้ปกติสตาร์ทรถเหยียบเบรกนู่นนี่นั่นติดนะคะส่องสว่างด้านหลังนะ ไฮไลท์นะคะที่ฝากระโปรงนะคะ จะมาพร้อมกับตัวหนังสือ อะคริลิกนะคะ ฝากระโปรงนะคะคำว่าฟอนต์ Ford นะคะ FORD นะ เป็นสีดำนะคะ ตัวนี้ตัวหนังสือเลือกเป็นสีดำนะคะ รถคันนี้นะคะ ก็เป็นสีเทาดำนะคะ แต่คุณลูกค้าเลือกนะคะ ชิ้นงานออกมาเป็นในส่วนของเจ้าตัวดำเงานะคะ นั่นแหละค่ะ แล้วก็ครอบไฟท้ายของเขานะคะ ก็ มีมาให้คุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วตัวไฮไลท์อีกตัวหนึ่งนะคะ กันชนท้ายนะคะ เป็นในส่วนของเจ้าตัวชิ้นงาน Hamer นะคะ มาพร้อมกับไฟ mini daylight นะคะ ส่องสว่างนะคะ ติดจริงใช้งานได้จริงนะคะ ห่วงลากจูงสีแดงนะคะ คุณลูกค้าตัวนี้ก็นะคะ วันนี้นะคะ พี่รถมาฝากโปรโมชั่นนะคะ คุณลูกค้าตัวนี้นะเป็นรุ่น นะคะ 4 ประตูสปอร์ตนะ 4 ประตูสปอร์ตราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ 994,000 บาทนะ ราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ 994,000 บาท โปรโมชั่นนะคะ ออกรถนะ เริ่มต้นใช้เงินอยู่ที่ 69,000 บาทนะคะ หรือส่วนลด 100,000 บาท หรือคุณลูกค้านะคะ ดาวน์ 25% ดอกเบี้ย 0% 4 ปีนะ 4 ปีก็คือผ่อนได้ 48 เดือน 0% ไม่มีดอกเบี้ยเลย หรือจะเลือกเป็นแต่งเต็มนะคะ ตามคันข้างหลังของพี่รถนี้นะคะ คุณลูกค้าก็สามารถเลือกได้ หรือจะเปลี่ยนแค่ล้อแม็กนะคะ เลือกได้หมดเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวพี่รถขอฝากโปรโมชั่นไว้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ เบอร์โทร 0621456176 ID Line 0621456176 นะคะ และก็ช่อง YouTube Ford Rose Car นะคะ เพจ Ford ป้ายแดง BY รถยุทธเกษตรนวมินทร์นะคะ TikTok นะคะ Ford Rose Car นะคะ รับประกันการขายนะคะ ด้วยอายุงานนะคะที่เป็นเซลล์มาทั้งหมด 10 ปีนะคะ ให้ข้อมูลของคุณลูกค้าได้หมดนะ ถ้าในกรณีชุดแต่งดอกเบี้ยนะคะ โปรโมชั่นนะคะ มีอะไรนะคะ ทักมาสอบถามได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ